สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยกะ เบิ่งแหมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลมพัดทางนำสวน เบิ่งเสียงลมเด้อค่ะนี่ ลมแฮงๆ ค่ะ อยู่เฮือนเอื้อยมื้อนี้ลมแฮง ถ้าออกข้างนอกก็ต้องระวังนะคะ ลางเทื่อล้ม ลมแฮงอีหลีนะคะ มา บ่เป็นเตอเนาะค่ะนะ ลมพัดข้างนอก เฮาก็ดื่มกาแฟหรือว่ากินกาแฟอยู่ข้างในบ้านเนาะจ้ะเนาะ มา ว้าย จะแม่นหอมเนาะค่ะเนาะ มา เอื้อยนภาหูบกาแฟเด้อจ้ะเด้อ หอมๆ ค่ะ มีแฮง มีแฮง มา บ้าติโท เสียงลม เสียงลมพัด ปานคนไห้เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเนาะ เสียงลม ปานอันฮ้องใส่กันแล้วสินี่ หากันบ่พ้อนะคะ เสียงอันหวนๆ น่ะนะ ลางเทื่อ เป็นบางครั้งเลยค่ะ บ่ตลอด แต่ว่าลม โอ้ ลมแฮงขนาดเลยมื้อนี้ ลมแฮงก็เอื้อยไปเติมมามื้อเช้านี้ อันนี้มันก็ยังเช้าอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเอื้อยคันเอื้อยออกไปเฮ็ดธุระเอื้อยแต่เช้า ก็เลยผ่านอันซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็เลยไปซื้อกับข้าวเข้ามาค่ะ ลมอย่างว่าหั้นเกือบพาน้องชมพู่ล้ม ลมพัดพัดเนาะค่ะเนาะ มันกระโชกอะนะคะ หัวอันน้องชมพู่หั้นส่ายไปส่ายมา เอื้อยก็คิดย้านเด้อค่ะ เพราะว่าลมมันแฮง แฟนเอื้อยก็เตือนอยู่มื้อเช้านี้ เพิ่นบอกว่าถ้าโตออกไปข้างนอก ถ้าเอาอันน้องชมพู่ออกไป โตต้องระวังเด้อ เพราะว่าลางเทื่อหั้นลมพัดนี่ล้มกะทันหันนะคะ ก็อันตราย เพิ่นบอกว่าถ้าว่าอันบ่จำเป็นก็อย่าเอาออกไป ย้าน เพิ่นว่าย้านล้มแล้วมันเจ็บ ก็โชคดีมันก็เป็นช่วงที่ว่าลมแฮงแด่ ลมพัดเบาๆแด่ซี้นะคะ บ่แม่นว่าแฮงตลอด แต่ว่าถ้ามันแฮงก็แฮงอีหลีเด้อค่ะ พัดก็ส่ายเลยเด้อค่ะ ลางเทื่อหั้น แต่เอื้อยก็เข้าบ้านมาด้วยความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอื้อยก็บ่ได้ออกไปกะเลยดอกมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่ได้จำเป็นต้องออก ก็เลยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ เว้ากันตรงๆ เพราะว่าถ้าว่าเฮาออกไปจ่ายแล้ว แล้วเฮาเข้าบ้านมา เอื้อยก็เฮ็ดอย่างอื่น แฟนเอื้อยก็ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าค่ะ ไปท่าเรือเพิ่นแต่เช้า แต่ว่ามื้อนี้สิกลับมาเร็วอยู่ เพิ่นบอก เพราะว่าลมมันแฮง ลมมันแฮงแล้วมันเฮ็ดตะเลยยากอยู่ เพิ่นว่าข้างนอกมันเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นน่ะไปซ่อยหมู่เพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อะค่ะ ก็บ่ติเพิ่นรับปากแล้ว เพิ่นก็เลยไปแต่เช้า เอื้อยก็ไปทำธุระแต่เช้าค่ะ ไปทำธุระก็เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ไปหาหมอตรวจ เพื่อเพิ่นตรวจร่างกาย ก็เรียบร้อยค่ะ อีก 14 มื้อเพิ่นสิตอบมา เพิ่นบอก ก็ต้องดูแลเนาะ ก็บ่ได้เป็นเตอเด้อค่ะ ก็ไปตามที่เพิ่นนัดมา เอื้อยก็ไปหาเพิ่น มื้อนี้ก็เลยมาพามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ มาฟังเสียงลมค่ะ ลมพัดแฮงๆ ลมพัดแฮงก็คนก็บ่ค่อยออกบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันล้ม ย้านล้มแล้วก็ได้ ล้มพันเจ็บเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อพันแข้งขาหักก็เข้าโรงพยาบาลก็เป็นอันตราย ก็บ่เห็นช่วงเอื้อยไปขี่น้องชมพู่ไปก็รถจักรยานมันก็จูงเอาเด้อค่ะ เด็กน้อยนักเรียนเนาะค่ะ ลางเทื่อเพิ่นขี่เป็นกลุ่มแล้วมันไปบ่ได้ ลมมันแฮงก็พากันจูงย่าง เห็นเป็นกลุ่มๆไปอยู่ มันลมมันทวนลมเนาะค่ะเนาะ โอ้ โทษนะคะ ทวนลม แล้วอีกอย่างลมแฮงมันไปบ่ได้ ก็เลยพากันย่าง เอื้อยก็เกือบล้มเด้อค่ะ <laughs> เอื้อยก็ไปเลี้ยวแล้วลมพัดมาแฮงแล้วได้ย้อนจั่งขาเอาขาจั่งแล้วหัวน้องชมพู่หั้นส่ายไปซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ย นึกว่าน่ะล้ม ก็โชคดีที่บ่ล้มค่ะ ถ้าล้มเอื้อยก็เจ็บคือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกะทันหัน มันลงแล้วมันดินมันแข็งๆเนาะค่ะ มันเป็นถนนเพิ่นลาดปูอิฐอะนะคะ ก็เจ็บคือกัน ก็ว่าโชคดีก็มาฮอดเฮือนแล้วก็เลยเอาน้องชมพู่ไปเก็บอยู่โรงรถ แล้วก็เลย อ้อ บ่ได้ออกไปอีกแล้ว ก็เลยโชคดีไปจ้ะ มา กินกาแฟกันนะ หมดถ้วยแล้วเนี่ยค่ะ คลิปพามากินกาแฟเด้อจ้ะเด้อ คุยกันตามภาษาสไตล์เอื้อย Tutaphafan ก็คึดตะเหลือออกก็เล่าให้ฟัง อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลม ลมเด้อค่ะ ลม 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 เห็นอยู่ทางนี้อย่าว่าบ่แฮงเด้อค่ะ เปิดประตูนี่ดังเอี้ยอะเอี้ยอะเลยเด้อค่ะ ลม ฟังเสียงเพิ่นก่อน มา กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว มื้อนี้เอื้อยก็เว้าแต่เรื่องลมเนาะค่ะเนาะ ดินฟ้าอากาศ อากาศแปรปรวนว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าโชคดีบ่มีฝน ก็ถ้ามีฝนลงนำแฮงนะ หนาวอะค่ะ อากาศเย็นเด้อค่ะ ลมพัดก็แฮง อากาศก็เย็นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นเตอ เฮาอยู่ข้างในบ้านก็เสื้อผ้าอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ หาเครื่องดื่มอุ่นๆ ดื่มว่างั้นเถอะปะ อ่ะ กินกาแฟหมดถ้วยแล้ว เอื้อยก็สิบอกว่าเฮอทุกบ้าน เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มีความสุขค่ะ กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดีว่างั้นเถอะปะ ทำงานหน้าที่การงานก็เฮอเจริญรุ่งเรือง ค้าขายก็ขายดีเนาะค่ะเนาะ ได้กำไรแม่นบ่ คำพูดนั่นน่ะ เริ่มกิจการใหม่ก็เฮอเฮงๆ เนาะค่ะเนาะ เฮอไปมาดีว่างั้นเถอะปะ เดินทางสะดวก ถ้าผู้เหลือออกเดินทางไกลก็ได้เนาะ อ่ะ เอื้อยก็สิบอกว่า มีแต่บอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ